นาเดือน เกิดอะไรขึ้นครับนาเดือนจะไปไหนอะ
กล้ากลับมาทำไมอ่ะ หึ น้าดาวไล่มาเหรอ
เออใช่ครับ ตอนแรกก้าคิดว่านาดาวอยากไล่ก้าออกจากบ้านเฉยๆอะ นาดาว มีอะไรหรือเปล่าครับ
กลับบ้านไปได้ละ
นาดาวผมขอโอกาสอีกสักครั้ง
หยุดพูดฉันบอกให้กลับไง หรือจะต้องรอให้ฉันเรียกตำรวจมาลากเธอไปฮะ อย่าคิดว่าเธอเป็นหลานเดี๋ยวแล้วฉันจะไม่กล้านะ
แต่ว่าผม
ไม่มีแต่นี่คือคำสั่ง จะไม่ไปใช่ไหมได้แจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
ก็ได้ครับก็ได้ แต่พรุ่งนี้ผมจะกลับมาใหม่
รีบๆไปซะ ปล่อยให้น้าตัวเองอยู่บ้านแบบนี้คนเดียวไม่เป็นห่วงบ้างไง
แต่ตอนนี้ก้าคิดว่านาดาวคงเป็นห่วงนาเดือนน่ะอยากให้ก้ามาดูนาเดือนเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
น้าไม่ได้เป็นไร
แล้วนาเดือนจะไปไหนครับเก็บของทำไมอะ
น้าจะไปทางจังหวัด ไปพักผ่อนสักหน่อย ทำงานติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้ว ช่วงนี้ก้าก็ไปอยู่บ้านน้าดาวเลย น้าเลยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
นาเดือนครับนาเดือน ทำไมนาเดือนถึงยอมแพ้ง่ายแบบนี้ล่ะครับ ถ้าขนาดนาเดือนยังยอมแพ้ก้าจะเอากำลังใจที่ไหนไปสู้ต่อ นาเดือนรู้ไหมครับว่าที่ก้ายังมีแรงสู้ต่อ เพราะว่าก้าหวังว่าเราทั้งสี่คนน่ะจะได้มีความสุขด้วยกัน
ก้าพูดอะไร
นาเดือนบอกว่าก้าโตแล้วไม่ใช่เหรอครับ เรื่องแค่นี้ก้าดูออก ก้าไม่รู้หรอกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่นาเดือนเคยบอกว่ารอมาตลอดยี่สิบกว่าปีอ่ะ คือนาดาวใช่ไหมครับ
จริงๆน้าก็ไม่อยากเล่าหรอกนะ แต่ถ้าเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย กล้ารู้ไว้ก็ดีเหมือนกัน จะได้รับมือถูกเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ทำไม อึ้งไปเลยเหรอ หืม
น้าเดือนจะไม่ให้ก้าอึ้งได้ไงนะครับ ความจริง ถ้าก้ากับเยลลี่ไม่ได้รักกัน น้าเดือนกับน้าดาว ก็คงจะสมหวังไปแล้วใช่ไหมครับ
ถ้ากล้ากับเยลลี่ไม่ได้คบกันเนี่ย น้ากับน้าดาวเนี่ย คงไม่ได้บังเอิญกลับมาเจอกันอีกหรอก
ถ้าน้าสองคนไม่ได้เจอกัน อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้
อย่าพูดอย่างนี้ เวลาของน้าเนี่ย มีแต่นับถอยหลังลง ส่วนเวลาของกล้าเนี่ย มันเพิ่งเริ่มต้น อย่าให้ความรักของน้ามาเป็นอุปสรรค ที่ทำให้ความรักของกล้าไม่สมหวังเลย ความสุขของน้าเนี่ย คือการได้เห็นหลานชายของน้าที่เลี้ยงมากับมือเนี่ยมีความสุขที่สุด เพราะความสุขของกล้า มันทดแทนความสุขของน้าได้ เชื่อเถอะ
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เรา